สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง winner กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีใช้แอปหลายบัญชีนะครับผม ด้วยแอป Parallel Space นะครับ ก็กดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้แอปนี้นะครับผม นี่ครับหน้าตาของแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็วิธีเพิ่มแอปก็ให้มากดมาที่ปุ่มเพิ่มแอปนะครับผม ก็เราก็สามารถเลือกแอปที่เราจะโคลนได้เลยนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าถ้าจะโคลนแอปกระเป๋าตังค์นะครับผมเราไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้ผ่านระบบโคลนแอปไม่ได้นะครับผม เนื่องจากมีการป้องกันด้านความปลอดภัยของแอปนะครับผม แต่ว่าแอปอื่นเช่น Facebook Chrome YouTube อะไรอย่างนี้เราก็สามารถโคลนมาไว้ได้นะครับ แล้วก็ให้ติ๊กถูกนะครับผม แล้วก็ให้กดไปที่โคลนนะครับ นี่ก็จะเป็นแอปที่ผมโคลนขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีลบแอปก็ง่ายๆครับ อ่า สมมุติเดี๋ยวผมจะโคลนให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมโคลน Gmail เข้าเข้ามานะครับ ก็กดเพิ่มนะครับ นี่ Gmail ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราวิธีลบก็ให้เรากดค้างนะครับผม แล้วก็กดลบไปนะครับ ข้อดีของแอปตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะสามารถใช้หลายบัญชีในหนึ่งแอปได้นะครับผม ในส่วนของ Facebook Message หรือว่า Instagram อะไรอย่างนี้เราก็จะไม่เห็นผลใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็สามารถสลับบัญชีได้ในแอปหลักเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีผลดีในส่วนของ ไลน์ นะครับผม ซึ่ง ไลน์ เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าเข้าออกออกหลายบัญชีได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของแอปตัวนี้นะครับ วิธีโหลดนะผมก็ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับผม แล้วก็ให้พิมพ์ไปว่า Parallel Space นะครับ นี่ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับผม ก็ให้กดเข้าไปนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Winner ด้วยนะผม คลิปหน้าเราจะมาแนะนำแอปดีๆตัวไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผม